อันนี้เขาเรียกว่าตัวใหญ่นะครับผม
ครับ
การใช้ม้าใช้ไงครับผม
ใช่เงียบ อันนี้เขาเรียกดูดมาครับ
ใจเย็นดิลูก
ใจเย็น
แบ่งเพื่อนบ้าง
เอาเชียร์ลีดเดอร์พร้อม
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับรายการอะไรไม่รู้ส่งครูหรือเปล่า อ๋อ เอาวันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนครับผม
เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับผม
อ่าสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ วันนี้พาเพื่อนไปเที่ยวบ้านเก่านะครับผมจะเป็นยังไงติดตามชมต่อไปครับพบกันที่สวนสัตว์ขอนแก่นแขนก่อนเดินทางสักครู่ครับผม
ครับ
พอไอสัตว์โอ้ยเฮียอึดอัด ฟู ถึงแล้วครับสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมี รถรางที่นำเที่ยวนะครับแล้วก็รถกอล์ฟนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเช่าไหน เราจะไปเช่าไหนครับผม
รถกอล์ฟครับเรามากันกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าเรามากันแปดคนนะครับเพราะว่า
สองคันคนละ
สองคันนะครับเราจะเลือกรถกอล์ฟนั่งได้สี่คนนะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่าเป็นยังไง
ตามมาครับตอนแรกนี่ เห็นรถน้อยๆนะคิดว่าจะไม่มีคนละขี่มาลานจอดนู่น แล้วมาดูนี่ โอ้รถเต็มน้องๆเต็ม วันนี้
สัตว์กันนะครับ
วันนี้เป็นวันหยุดด้วย
มีตัวอะไรกันบ้างครับ
เออไป
เอาละครับ ตอนนี้เราได้ รถกอล์ฟแล้วนะครับผม เราจะไปดูสัตว์ตัวแรกกันเลยนะครับ
ไปกันครับผม
ไปกันครับ
เฮ้ยเราดูหมีดีกว่าดูหมีดูหมี
ใช่แวะดูหมีดำ
เพราะว่าเราชอบหมี
นี่นะ
โยนโยนให้
น้องตัวใช่น้องตัวผู้ ปื้ม โยนเลย ไม่พอไม่พอเอาอีก
อร่อยไหมลูก อ่ะเอาไปอีกก่อนนะ
งำงำโอ้ยตัวเมียนั้นก็หิวนะตัวเมียชื่ออะไรนะ
เออบุตร
บุตร บุตร
อยู่ไหนลูก
บุตร บุตร
เอาปื้มเอาเอาอีกลูก
ที่มาคำว่าหมีหมานี่รู้ปะ
ไม่รู้ครับ
หมีหมาเนี่ยครับแต่ว่าหมีวิ่งหนีหมา
อ่า
หมาก็วิ่งหนีหมี
อ่า
ทั้งหมีทั้งหมาหมีหมาหนีหมี
อ่า
เอ้าคนดูไม่ออกดิหมีหรือหมา
ตอนแรกที่เข้าใจนี่คือนึกว่าหมีกับหมานี่ไปผสมพันธุ์กันนะ
ไม่ใช่ครับหน้าตามันคล้ายกันเฉย
โอ้
เฮ้ยมันยืนได้ด้วย
เท่มากครับตัวนี้ผมชอบมาก เป็นตัวเดียวที่ออกมาต้อนรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในสวนสัตว์เพราะว่าหลังจากนี้
ทำหน้าไง
จอดเทียบซานสลาสักครู่ ไปเพื่อนๆสลายยาม
อันนี้นะครับเป็นตัวนาคนะครับผม
แต่วันนี้
เป็นนาคนะครับ วันนี้นาคไม่อยู่ครับ สงสัยจะเข้าโบสถ์ไปแล้ว
ดูดิ นอนด้วยกัน ผัวเมีย น่ารักจัง เหมือนแมวเลย
วันนี้วันหยุดครับเลยไม่ออกไม่มาทำงาน
ที่เห็นว่านาคมันนอนอยู่นี่คือมันใช้พลังหมดนะ ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนวิ่งเล่นทั้งวัน คือนิสัยมันเนี่ยมันต้องได้เล่นนะ ต้องได้เล่นได้วิ่งเหมือนหมา เดี๋ยวมันจะเครียด มันต้องปลดปล่อยเห็นไหม มันมีของเล่น มีน้ำตก มีอะไร
โอ้โห ดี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 แถวนี้ดี
ดี
นกสวยมาก
อยู่ได้ทุกวันอ่ะ
อืม
นก
นกนกนกสวย
นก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  หมายถึงนกนั่นแหละ
ในตัวนี้สวยมาก
ใช่ตัวเนี้ย
ผม นกอะไรนกกระเหรี่ยง
แต่เป็นนกที่มีคู่อะ
ไม่นกนางนวลหรือเปล่า
ไอ้นกเอ่อ
บ้านมันอยู่กันเป็นฝูงเยอะจัง
นกอีก๋อย
ไม่ใช่
กากาบัว
ก๋อยก๋อยไอ้ก๋อย
ก้อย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 อ่ะ
มานี่เร็วก๋อย วันนี้อากาศดี เรามาเที่ยวสวนสัตว์กันเถอะ
เย้
รถไฟบอบมาเที่ยวในฟาร์ม E I E I
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า E I E I O
ในทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงนก E I
E I E I O
ตรงนั้นก็จิ๊บจิ๊บตรงนี้ก็จิ๊บจิ๊บนี่ก็จิ๊บนู่นก็จิ๊บนี่นี่จิ๊บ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 
อ่ะ
อันนี้แวะนะครับ แวะดูคาบิบาร่านะครับผม
บอกข้างหน้าแวะดู
น่ารักมาก ที่มานี่
คือมายังไง
คาปินี่มาจากกะปินะ
อ่า
บาร่านี่ บาร่า
นี่ก็เป็นหมามะพร้าวนะครับผม ที่อ้วนสุดๆ น่ารักสุดๆ ไม่กลัวใครทั้งนั้น จระเข้ก็ขี่มาแล้ว ทำไมต้องกลัวใครด้วย คาปิบาร่าเป็นสัตว์ประเภทไหนครับ
เป็นสัตว์บกนะ เป็นสัตว์กินพืช แต่โมโหมันก็กินหมดเลยนะ กินสัตว์อะ เนี่ยเนี่ยเริ่มโมโหละ
ผมเห็นมันกินจระเข้ด้วย
เริ่มโมโหละ ไม่ให้มันกิน
จระเข้เป็นลูกน้องมัน
ใช่ไหมที่มันเหยียบ
คุณแบงค์ระวังนิ้วหายนะคุณแบงค์
เออ
เขาให้ใช้ไม้นะ เขาให้ใช้ไม้นะ
ให้อาหารนะครับ อ้าวกิน น้องมันเข้าไม่ได้
โห งำ
นี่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 
เออเออ
อ้าว
<laughs> มันโมโหนะ มันเอาจริงนะ ดูดิ ฟังเสียงแรดดิ
อันนี้เป็นเสียงรถกู้ภัยนะครับ
เสียงไซเรนเหรอไม่ใช่นะ
เออ
โอ้ยดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ นี่นะครับชะนีขาว เดี๋ยวผมจะอ่านประวัติให้ฟังนะพบใน
อันนี้เป็นภาษามือนะครับ
ใช่ อันนี้คือผมอ่านออกนะ พบในแถบเทือกเขาตะนาวศรีไทย ประเทศไทย มาเลเซีย ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่านอันนี้แล้วคุณมองฝั่งนี้ทำไม
ไม่ตาผม ตาผมมันพิการ
อ้าวเหรอ
ขอโทษ ขอโทษ ไหนครับ โชว์ โชว์
ห้ามขีดเขียน
เฮ้ย
One, two, three, four. Who's that knocking on your door? It's a duck with a hat. What do you think of that? One, two, three, four. Knocking on your door.
เราจะไปดูสัตว์ตัวอื่นกันนะครับ
เราจะไปดูสัตว์กินเนื้อกันนะครับ
เราไปดูสัตว์ครับ
วันนี้เสนอตอนสี่สิงจอมป่วน นอนนิ่ง ไม่ทำอะไรเลย นอนรอกินอย่างเดียว
สิงโตร้องไงนะ
โฮงปิด ไม่ใช่เหรอห้องปิด
สิงโตมันร้องงี้ครับ
โฮงปิดโฮงปิด
อันนี้ถึงที่จอดรถกอล์ฟนะครับ แวะดูสัตว์แป๊บหนึ่งนะครับผม
เราจะมาดูหมูด้วงกันนะครับ
หมูด้วงนี่คือเป็นไอ้นี่ปะ
ญาติหมูเด้งไง
ญาติเป็นน้องเหรอ มามามาหมูด้วง หมูด้วง
เราก็อยู่กับหมูด้วงนะครับวันนี้ นอนครับ ไม่ไม่ชอบให้ใครกวน ใช่ไหมครับคุณน็อต
กำลังหลับตาอยู่ตอนนี้กำลังคิดอยู่
อืม เริ่มเริ่มแล้ว alert แล้วโมโห ดูอะไรกันขนาดนั้น คนเยอะจริงๆ เออ คนเขาง่วงนอนเนี่ยไม่ต้องมาดูกันด้วยน่าสนใจตรงไหนเนี่ย
เห็นปะมันจะมีตัวนึงนะตัวหนึ่งมันหลบอยู่ที่มุมใช่ปะ
ใช่ครับ
ตัวนั้นมันเอาหัวลงน้ำไปเลยนะ มันเอาหัวลงน้ำไปเลยนะมันจุ่มไปเลยนะ
อ๋อ ตัวตัวตัวนู้นเขาไม่รับรู้ข่าวสารแล้วนะครับตอนนั้นเขาไม่อยากมองอะไรทั้งนั้นละ
แบบกูไม่ไหวแล้วโว้ย
ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวใหญ่นะครับผม การใช้ม้าใช้ไงครับผม
ใช่เงียบ อันนี้เขาเรียกดูดมาครับ อาริกาโตครับ
เออ
กลับก่อนนะครับกลับก่อน
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม ครับ
ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวผมแวะมาใหม่นะพี่ชาย
อันนี้นะครับจะไปสถานีต่อไปครับผม รอสักครู่เดียว
ผมรู้แล้วครับทำไมเขามีสวนสัตว์ไว้ทำไม
อ่า
ผมเข้าใจแล้วตอนผมไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ
ครับ
ไม่ออกมาให้ดูสักตัวเลย
เออจริงว่ะ
นี่แหละเหตุผลที่เขามีสวนสัตว์ไว้ทำไม
อันนี้หญ้าครับผม ปกติเป็นอาหารของเพื่อนนะครับนี่ให้กวาง สสัตว์ตัวนี้ลูบหัวได้นะครับ
อ๋ออ่ะกูไม่ใช่สัตว์ครับ
อืมโอเค
ชักจูงง่ายยาก
กินนะลูกจะได้โตเร็ว
กวางบอกกูจะกินของใครกันแน่เนี่ย
ๆใจเย็นดิลูก
ใจเย็น
แบ่งเพื่อนบ้าง
เอาเชียร์ลีดเดอร์พร้อม แล้วบักถีบหน้า
ไอ้ไอ้หนูหลงทางแล้วลูก ไปด้วยกันป่ะลูก
เขาสวนกวางนะครับแต่กวางอยู่นี่ไม่มีเขาเลยนะครับ ทุ่งแสนกวางนะครับคือกวางแสนตัวนะ
อ่าถ้าทุ่งหมื่นกวางนี่ก็จะเป็นกวางหมื่นตัว
นี่ครับตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่คืนรถแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะคืนรถกันนะครับ แต่สัตว์เขาเยอะเกินครับต้องมานะครับสวนสัตว์ขอนแก่น
อ๋อ
นี่ครับไฮไลท์สัตว์
อันอันนี้ไฮไลท์สัตว์นะครับ
ไฮไลท์สัตว์ตัว
สัตว์ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้าย ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ในส่วนของสัตว์สตาฟนะครับสัตว์ที่เสียชีวิตไปแล้วเอามาสตาฟเอามาดองนะครับ
สามารถสัมผัสอะไรได้นะ
อันนี้ขนสัตว์เสมือนจริงนะครับอย่างสิงโตขาวนี่นี่ก็เป็นหนังจริงนะครับ อันนี้เจมบอลใช่ไหม
เจมบ็อก
เจมบ็อกอ๋อเจมบ็อก โอ้ ตัวนี้คนคนที่มาลูบ เขาเด็ดกลับบ้านไปด้วยเหรอครับทำไมมันเกลี้ยงเกาขนาดนี้เลยครับ
ร็อกไฮแล็ก ร็อกไฮแล็กแล้วก็อะไรอ่ะเม่นใหญ่แผงคอยาวเฮ้ยตัวนี้น่ากินนะเป็นตัวสตาร์ฟไปเหรอหรือว่า
อันนี้กี่
มันไม่สตาร์ฟเต่ายากูซ่าใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่ใช่สตาร์ฟอันนี้ดอง
อันนี้คือลูกมันจริงๆเลยลูกดอง
ใช่ดองสตาร์ฟคือพวก
อันนี้ครับเป็นม้าลายนะครับเป็นสกายวอล์กที่ในมุมสูงครับจะเห็นม้าลายยีราฟนะครับแล้วก็อีกอย่างครับมีช้างน้อยครับผม
ใช่ครับ ช้างน้อยที่ไม่ใช่ช้าง
เอาพนมมือนะ นกกระจอกเทศ
ฮะ
เรามาอยู่ที่สะพาน ชมสัตว์แอฟริกันนะครับก็จะมีม้าลายยีราฟนกกระจอกเทศนะครับ บนสะพานก็จะมีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็มีสกายวอล์กให้เดินครับ
ไหนให้คนกลัวความสูงลองเดิน
เดี๋ยวเรามาลองเดินกันนะครับ เบิร์ดอย่าห้ามกู
โอ้ย
เบิร์ดอย่าห้ามกู
ไปเลยไม่ห้าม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 ไปเลยไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผม safety กัน
safety เราไปได้เลย
ไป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  เดินบนโค้งอะ
ห้ามเดินซ้อนกันเกินสองคนอะไรน่ะ ไม่มีไม่มี
ห้ามเข้าเกินห้าคนนะครับ
เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ่ายรูปมุมอะไรไว้
นี่ไงถ่ายหลังนี่ไง
อ่ะ หนึ่งสองแชะ เอา mini heart หน่อย
เอามินิ
นี่ heart mini heart หนึ่งสองแชะ
สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะ
สำหรับวันนี้จบแล้วครับขอบคุณที่มากเฮ้ยขอบคุณมากครับที่ดูจนจบคลิปนะครับสปอนเซอร์นะครับสนใจนะครับด้านล่างครับติดต่อได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไปเหนื่อย มาตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ ถ่าย จบบ่ายสองอ่ะ กลับบ้านละเด้อ
กลับบ้านแล้วเด้อ ทั้งมือทั้งเว้น
เบิดมือเบิดเว้นเด้อสู
โอ้ยไปหัวใจเปลี่ยนบา
ประมาทประมาทไอ้สัตว์
บอกว่าข้างหลังคือรถเครื่อง
เมื่อรถใจเงียบเสียงจอดลงไป